ให้ตายเถอะ อุตส่าห์หาเวลาว่างเพื่อหล่อนแล้วแท้ๆ หล่อนหมายถึงท่านอาเลต้าเหรอคะ ใช่ บอกว่าจะไปหานักบวชโดยที่ผมไม่ได้สั่ง แถมปรึกษาเรื่องการเสริมพลังเขตแดนอีก ทำตัวข้ามหน้าข้ามตาเราแบบนี้ ช่วงนี้อาเลต้าไม่เห็นแกไม่เห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยเหรอ ถ้าเป็นเธอน่าจะเข้าใจความรู้สึกของผมนะ ฟอร่า แน่นอนค่ะ ตระกูลเอิร์ธฟาฟู ฟอร่าพาฟูม ฉันคิดถึงความต้องการขององค์ชายมาก่อนเสมอค่ะ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดท่านนักบวชคัดค้านเรื่องที่จะให้ท่านอาเลต้าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์นี่คะ ทำไมต้องไปหาคนแบบนั้นด้วย ใช่น่ะสิ แถมท่านไซมอนท่านดีไลท์และน้องชายฟริสยังนัดประชุมกันอีก เรื่องนั้น ทุกคนเป็นเหล่าคนที่คิดว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์ควรจะเป็นผู้ที่อัญเชิญมาใหม่ ไม่ใช่ท่านอาเลต้าค่ะ เอิมดูเหมือนอาเลต้าจะอยากเลิกเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวเองนะ ไซมอนถูกซื้อตัวไปแล้ว ส่วนดีไลท์ใกล้เกษียณแล้วจึงไม่มีอำนาจ ฟิสเองก็ต่างจากผม ไม่มีเส้นสายเท่าไหร่ไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ที่น่าเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นนักบวชมาลิก เรื่องท่านนักบวช ถ้าเป็นห่วงที่ท่านอาเลต้าจะไปพบนะคะ เพราะอาจจะถูกเป่าหูอะไรมาก็ได้ อืม คิดแผนป้องกันไว้ก่อนน่าจะดี เหมือนกับคราวก่อนที่ได้คำแนะนำของเธอในการเขียนแก้วงเวทแหละนะ สมเป็นองค์ชายค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เถ้าแก่มารวมการสำรวจถ้ำกับเราในครั้งต่อไปทีสิ จะดีเหรอครับ คุณแข็งแกร่งด้วยแล้วก็อยากแนะนำสมาชิกใหม่ในปาร์ตี้ให้รู้จักด้วย เวทที่ใช้ก็แปลกดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมไม่ได้แค่นี้นะครับ ผมใช้ได้แค่นี้นะครับ เป็นที่นิยมขอเป็นที่นิยมมากเลยนะคะเนี่ย การถูกอัญเชิญโดยปาร์ตี้นักผจญภัยก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ลองเวทมืดเวทมืดทางนี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน ขายการการขายของร้านก็เป็นไปได้ด้วยดีคนรู้จักก็เพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะคุณงามความดีของคุณคายเลยนะคะ ขาประจำที่มาเจอหน้าลิเลียก็เยอะเหมือนกันแหละน่าหลังเปิดร้านยาก็ผ่านไปหลายเดือนอย่างรวดเร็ว ถึงแม้เวลาเราจะถูกไล่สาบ แช่งบ้างก็เถอะแต่ชีวิตกลับถูกเติมเต็มอย่างน่าตกใจ ชื่อเสียงแปดเปื้อนก็ด้วย มีอะไรเหรอครับ ชื่อของฉันคือเมลฟิน่า ได้ยินมาว่าร้านนี้ซื้อขายเกี่ยวกับเวทมืด ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอให้หยุดในทันที มันเป็นการผิดสัญญาร้ายแรงที่เหยียบย่ำศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์ศรีของเรา การที่มนุษย์ใช้เวทมืดแบบนี้น่ะ ช่วยบอกเหตุผลมาหน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้เรื่องที่มนุษย์และพวกเราทำสัญญากันงั้นหรอ ฟังนะ เวทมืดนั้นเป็นพลังที่พวกเราดาร์กเอลฟ์บูชาและเป็นรากฐานในชีวิต แต่ถ้าอย่างนั้น แต่ถึงอย่างนั้นแล้วพวกมนุษย์ผู้โง่เขลากลับดูถูกมองว่าธาตุมืดเป็นสิ่งน่ารังเกียจ เพราะงั้นหัวหน้าเผ่าดาร์กเอลฟ์จึงทำพันธสัญญากับมนุษย์ว่าพวกเขาจะไม่ใช้เวทมืดอีกต่อไป ที่กาเฟียก็หลีกเลี่ยงเวทมืดจริงๆ แต่ไปทำสัญญากันตอนไหน ขอโทษนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลย ทำสัญญากันตอนไหนเหรอครับ ประมาณห้าร้อยปีก่อน จะไปรู้ได้ไงนั่น ที่จริงแล้วตอนนี้มีคนที่จำเป็นต้องใช้เวทมืดในการรักษาอยู่ครับ ถ้ามีคนมารักษาคนนั้นแทนผม ก็สัญญาได้ว่าจะไม่ใช้พลังเวทมืดอีก อย่ามาล้อเล่น ไม่มีดาร์กเอลฟ์ที่ช่วยมนุษย์หรอกนะ ถ้างั้นก็มีแต่จะต้องขออนุญาตใช้เวทมนต์มืดเท่านั้นแล้วล่ะครับ เพราะผมไม่มีทางหยุดรักษาอย่างแน่นอน ว่าไงนะ หัวหน้าไม่จำเป็นต้องสงสารชายแบบนี้หรอกค่ะ พาไปที่หมู่บ้านของเราแล้วปิดผนึกพลังเวทเถอะค่ะ นั่นสินะ รู้อย่างนี้รีบทำแบบนี้แต่แรกก็ดี เฮ้ย ลิเลียถอยไป นี่มันเวทเคลื่อนย้ายสถานที่งั้นเหรอ โถ่เว้ย ไม่นึกว่าจะใช้เวทระดับสูงแบบนี้ เอ๊ะ